เรื่องของสภาพน้ำในเขื่อนหลายแห่งนะฮะในพื้นที่ภาคอีสานเขาบอกว่าตอนนี้มีน้ำเนี่ยเกินครึ่งไม่มากนักเนื่องจากปรากฏการณ์เอลนีโญนั่นเองนะครับโดยที่เขื่อนลำตะคองเขาบอกว่ามีน้ำกักเก็บเนี่ยเหลือแค่
ค่ะ อืม อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยต้องมีคำเตือนพี่น้องที่จะต้องทำนาปรังให้ไปปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยน่าจะดีกว่านะครับ
ค่ะ โอ้ นี่ขนาดยังไม่ได้เข้าหน้าแล้งเลยนะคะเนี่ยพี่เจต
นั่นสิ โอ้โหดูดิอย่างที่ภาพที่เห็นมุมสูงนี่เลยที่เขื่อนลำตะคองที่ผู้สื่อข่าวของเราบันทึกไว้ช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมา มองเห็นลานทุ่งหญ้าเป็นวงกว้างเห็นไหมมีฝูงวัวของเกษตรกรเอาไปปล่อยให้แทะเล็มหญ้าเขียวขจีรวมไปถึงมองเห็นถนนมิตรภาพสายเก่าที่รถยนต์สามารถวิ่งเข้าไปจอดกลางเขื่อนลำตะคองได้ถ้าใครขึ้นผ่านไปแถวนั้นน่ะจะเห็นแล้วช่วงแล้งๆเนี่ยจะเริ่มเห็นแล้วน้ำเขื่อนลำตะคองเริ่มจะแห้งขอดแบบนี้เนาะ
อืม ค่ะ
จากการลงพื้นที่สำรวจในพื้นที่หลายๆอำเภอบริเวณด้านล่างเขื่อนลำตะคองทั้งที่อำเภอสีคิ้วสูงเนินแล้วก็ขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาพบว่ายังมีชาวนาทำการไถแล้วก็หว่านนาข้าวในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็เช่าพื้นที่นาเพื่อปลูกข้าวอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าทางโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคองจะมีการประชาสัมพันธ์นะฮะห้ามชาวนา บริเวณด้านล่างเขื่อนลำตะคองทำนาปรังเพราะว่าปีนี้เนี่ย เขื่อนลำตะคองมีปริมาณน้ำกับน้ำเนี่ยกักเก็บไว้น้อยน้อยมากเลยตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมามีปริมาณน้ำหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านลูกบาศก์เมตรแต่ว่าผ่านไปไม่กี่วันเพิ่งจะเริ่มเข้าสู่ปีใหม่เดือนมกราคมโอ้มีปริมาณน้ำในเขื่อนลำตะคองเหลือแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านลูกบาศก์เมตรหรือว่า ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของความจุ จากทั้งหมดเนี่ยสามร้อยสิบสี่ล้านลูกบาศก์เมตรก็เลยต้องเตือนนะฮะชาวนางดปลูกข้าวนาปรังแล้วก็หันไปปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยแทนนะครับเพื่อเสี่ยงต้นข้าวจะขาดน้ำแล้วก็ยืนต้นตายนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดมีการทำนาปังก็คิดว่าปริมาณน้ำคงไม่เพียงพอนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิดในพื้นที่นะครับ พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะครับ มีการทำนาเกิดขึ้นจะใช้น้ำประมาณ หนึ่งพันหกร้อยลูกบาศก์เมตรต่อไร่นะครับ มีแนวทางว่าน่าจะมีการ ปรับเปลี่ยน เรื่องการ มาดูเรื่องการปลูกพืชใช้น้ำน้อยแทนนะครับ
นะฮะคุณซีโร่ส่งข้อความมาใน Facebook Fanpage สี่ เจ็ด เอส ดี News บอกว่ายังไม่ถึงหน้าร้อน
ใช
โอ้โห่ น้ำแห้งแล้วเนี่ย
อืม
เออเรื่องนี้ถือว่าเรื่องใหญ่เนาะเอาคุณผู้ชมถ้าในพื้นที่เป็นยังไงบ้างสภาพน้ำส่งข้อความเข้ามาพูดคุยกับเราก็ได้นะครับอย่างที่กาฬสินธุ์ไปดูกันหน่อยฮะนายสำรวยอินพิทักษ์ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาวหรือเขื่อนลำปาวบอกว่าตอนนี้
ตอนนี้จะคง
มีปริมาณน้ำอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรหรือว่าคิดเป็น แปดสิบแปดจุด หกห้าเปอร์เซ็นต์ จากระดับกักเก็บ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร เกษตรกรด้านท้ายเขื่อนในพื้นที่คลองชลประทาน เริ่มลงมือเพาะปลูกข้าวนาปรังกันจำนวนมาก รวมถึงมีการเพาะเลี้ยงกุ้งก้ามกราม ซึ่งถือว่าเป็นสัตว์สถิตของจังหวัดนะฮะที่เขื่อนลำปาวนะพื้นที่แถวๆนั้นเขาเลี้ยงกุ้งกันเยอะ
อืม
แล้วก็ทำการประมงด้วย จึงต้องมีการผันน้ำส่งเข้าสู่คลองระบบชลประทานแล้วก็ลำน้ำเดิม เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรปลูกข้าวนาปรัง พืชไร่บ่อกุ้ง การประมงในช่วงฤดูแล้งกว่า สองแสนหกหมื่น ไร่ รวมเฉลี่ยวันละกว่า หก ล้านลูกบาศก์เมตร พร้อมยืนยันว่าจะมีน้ำเพียงพอถึงการเข้าสู่ช่วงหน้าฝนนะฮะ พร้อมขอให้ทุกภาคส่วนเนี่ยใช้น้ำอย่างประหยัดกันหน่อย แล้วก็ใช้อย่างให้คุ้มค่ามากที่สุด แล้วก็มีการเอื้อเฟื้อแบ่งปันกันใช้น้ำหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ